สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ 27 ธันวาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับนิวคาสเซิลแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์1-3 ครับ คู่ที่ 2 บอร์นมัธชนะฟูแล่ม3-0 คู่ที่ 3 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับลูตันทาวน์2-3 ครับ คู่ที่ 4 เบอร์ลี่แพ้ให้กับลิเวอร์พูล0-2 และคู่แมนยูไนเต็ดชนะแอสตันวิลล่า3-2 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่ สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเบรนฟอร์ดพบกับวูลแฮมตัน คู่ที่ 2 ครับเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซ คู่ที่ 3 ครับเอเวอร์ตันพบกับแมนซิตี้ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์ คู่แรกครับลิฟวิงสตันพบกับเซนต์จอห์นสโตน คู่ที่ 2 ครับอเบอร์ดีนพบกับมาเทอร์เวน และคู่สุดท้ายเซนต์เมียเรนพบกับคินมานอก ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ